ปีนี้ดอกไม้ไม่เยอะ ไม่มีสวยเลยปีนี้ ได้สีส้มอมเหลือง สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะทุกคน นี่ได้ตัวนี้มา ได้ตัวนี้มาซื้อของใส่นาฬิกา ใส่กำไล ใส่ตุ้มหู ใส่แหวนเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่สวยมาก ก็สวยน้อย ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักเนาะค่ะ ทำงานก็ขอให้มีความสุข เดินเที่ยวใช้ชีวิต ก็ขอให้ทุกคน เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะ ในวันแห่งความรักเนาะ รักพ่อรักแม่ รักเพื่อนรักแฟน รักลูกรักหลานก็ว่าไป รัก คนเรารักต่างกัน รักพี่รักน้อง รักคนรัก รักครอบครัวเนาะค่ะ ประมาณนี้ ดอกกุหลาบสวยๆ ถึงบ่หลาย ก็มาทักทายเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะ ขอให้มีความสุขเด้อจ้า ไปซื้อค่ำก็เลยได้ดอกไม้ไม่สวยเนาะค่ะ แล้วก็แพงมากเลยดอกไม้แค่สามดอกสี่ดอก แต่เอาขนาดนี้เนี่ย จะแพงหรือจะถูก ให้ด้วยใจเนาะค่ะ ซื้อด้วยใจ สวยอยู่เด้ ถ่ายแต่ดอกไม้นะคะ วันนี้สุขสันต์ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนเก่าใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขเด้อจ้าเด้อ สาวไทยในต่างแดนก็มาทักทายนะคะ โอเคจ้า คลิปสั้นๆ เองนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 กุมภา พ.ศ. 68 นะคะ พ.ศ. 25 นะคะ ไม่มาก จะซื้อมากำเดียวไม่เยอะ แต่ก็สวยนะคะ ใช้ช่วยมือจับเพราะว่าเขาห่างกันเกิน สุขสันต์วาเลนดินทาก วาเลนไทน์ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า